โชคดีมีชัยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ น้องมะนาวสุดสวยไหว้รถค่ะ ทุกอาทิตย์ โชคดีมีชัยขับขี่ปลอดภัยนะคะ น้องมะนาว ขับขี่ปลอดภัยนะ ทุกอาทิตย์น้องมะนาวจะมาไหว้รถนะคะ ที่ห้องที่ทำงานของน้องมะนาวนะคะ จะทำเป็นประจำนะคะ ขับขี่ปลอดภัยรถ ห้องหรือบ้านต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่คือที่หนึ่ง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาเชื่อมั่นและลงมือทำสักการะบูชานะคะ ศรัทธาเชื่อมั่นและลงมือทำค่ะ